สวัสดีครับ ผมช่างเม้งจาก iFix Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมาอัดคลิปแสดงโครงสร้างของจอ iPhone นะครับสำหรับใครที่ทำจอ iPhone แตกนะครับ อยากจะรู้ว่าการเปลี่ยนเป็นจอชุด แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะกระจกทัช มันแตกต่างกันยังไง ซึ่งสองอย่างนี้ราคาในการเปลี่ยนมันต่างกันนะครับ ซึ่งก็ต่างกันไม่มากอยู่พันกว่าบาทนะครับ ก็จะให้ดูว่าโครงสร้างวันนี้ผมจะเอาจอ iPhone ห้า ให้ดูนะโครงสร้าง ของจอมันถอดมาแล้วมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมมีจอ iPhone ห้า สีขาวนะครับ มาให้ดูนะครับนี่นะครับ โครงสร้างจอมันถอดออกมา ไม่มีอะไรมากครับ จะมีกระจกทัช อันนี้เขาจะเรียกกระจกทัชหน้าของหน้าจอนะครับ ก็จะมีส่วนด้านหลังนี้ก็จะมีส่วนของจอภาพอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันแตกมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นชิ้นส่วนยังไงนะครับ อันนี้คือ เดิมๆนะครับ ยังไม่มีการ แยกชิ้นส่วนให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกชิ้นส่วนให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จอแตก มานะครับ ผมก็เลยแยกชิ้นส่วนให้ดูว่าโครงสร้างมันมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราแยกออกมาแล้ว เราจะเห็นอยู่สองส่วน คือเป็นแผ่นกระจกตรงนี้ ซึ่งในการลอกระหว่างกระจกกับจอด้านในเนี้ยต้องใช้ความร้อนสูงนะครับ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ในการลอกออก พอลอกออกมานะครับ จะมีส่วนนี้เขาเรียกเรียกกระจกทัช ซึ่งก็จะเป็นส่วนเต็มหน้านี้นะครับ นี่เต็มหน้าอันนี้นะครับ แต่ผมผมยังลอกออกไม่หมด ซึ่งกระจกทัชใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเอาสีดำมาให้ดูนะครับ เพราะว่าสีขาวของผมไม่มีแล้ว ผมซื้อมาแค่เป็นตัวอย่างนะครับ อ่า เป็นกระจกใสๆ แล้วก็เป็นรูปร่างหน้า iPhone นะครับ เพื่อจะมาประกบเข้ากับตัวจอสีดำของอันนี้นะครับ ซึ่งก่อนจะเข้าประกบก็ต้องวาง กาวลงไปนะครับ แล้วก็ ประกบไปไล่ฟองอากาศ แล้วเข้าไปอบในกล่องตู้อบ ยู วี นะครับ ต้องใช้เป็นเหมือนแสง ยู วี นะครับ กาวชนิดนี้ถึงจะแข็งตัวนะครับ แล้วก็ มาประกอบเข้าโค้งเข้าอะไรใหม่นะครับ เพื่อจะให้ งานออกมาเรียบร้อย วิธีนี้คือการวิธี เปลี่ยนกระจกทัชนะครับ แต่ที่ร้าน iFix ของเราเราไม่ได้ทำนะครับ เพราะจะใช้เวลามากและงานจะไม่ค่อยเนี้ยบเหมือนของที่มาจากโรงงานนะครับ ส่วนที่ร้านจะใช้เป็นจอชุดนะครับ เดี๋ยวจะเอาจอชุดมาให้ดูนะครับ ที่ร้านจะสั่งซื้อเป็นจอชุดแบบนี้มาเลยนะครับ ซึ่งจอชุดนี้จะมีจอ ครับ กระจกทัชใส่มาให้เรียบร้อยหมดแล้ว มีโครงพลาสติกมีอะไรมาให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ เหลืออย่างเดียวคือเราแค่ใส่เข้าไปกับในเครื่องแทนอันที่แตกออก ซึ่งจะใช้เวลาเร็วกว่าการเปลี่ยนกระจกทัชหลายเท่านะครับ ที่ร้านเราก็เลยจะใช้เป็นจอชุดทั้งหมดครับ iPhone เราไม่เคยเอ่อเราจะไม่เปลี่ยนกระจกทัชให้ลูกค้านะครับ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ เพื่อความมาตรฐานและ เพื่อคุณภาพนะครับ เราจะ เปลี่ยนเป็นชุดให้ลูกค้าเลยนะครับ อันนี้ก็หวังว่าลูกค้าจะเห็นความแตกต่างระหว่างสองกรณีในนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าก็ลอง เลือกที่จะ บริโภคงานซ่อมนะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหน ซึ่งการเปลี่ยนกระจกก็จะถูกกว่า การเปลี่ยนจอชุดนะครับ อันนี้ลูกค้าก็อยู่ดุลพินิจของของลูกค้าเองนะครับ วันนี้ก็มาให้ดูแค่นี้นะครับ เรื่องรายละเอียดนะครับ สวัสดีครับ